สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตมะละกอนะคะ มะละกอเราโตแล้วนะคะเนี่ย ออกลูกแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูมะละกอของเรา มีลูกแล้วด้วย มีลูกแล้วนะคะ มีน้องหอยด้วย <laughs> น้องหอยขึ้นต้นมะละกอนี่ น้องหอย น้องหอย เราปลูกเป็นแถวไปนู่นเลยนะคะเพื่อนๆ นั่นคือมะละกอของเรา กำลังออกลูกค่ะ <coughs> ต้นนี้คือมะละกออะไรเนี่ย กลมๆน่ะ แต่ต้นนี้ลูกแบบ โอ้ย คือเยอะมากเลยนะคะน้องหอย อันนี้มะละกอลูกยาวๆ แต่น้องหอยกลมๆเนี่ย เนี่ยน้องหอย นี่น้องหอย แล้วก็ นี่น้องหอย โอ้ย อะไรจะเยอะ ดู แม่เนาะ ดู โอ้ยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบไหมเนี่ย นับครบไหม ห้า ห้า โอ้ยเนาะ อะไรของเขาเนาะ ขึ้นถึงยอดค่ะ น้องไปถึงยอดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะคะ โน่นโน่นโน่น ตัวใหญ่ขึ้นไปบนใบนู่นก็มี ไม่ใช่แค่ห้าหรอก นั่นน่ะ เห็นไหม โอ้ย อะไรจะเยอะ เยอะจริง <laughs> กินอะไรเนี่ย ขึ้นมากินอะไรอะ โอ้ย เยอะเยอะเยอะ โอ้ย ตอนนี้ลูกแบบกลมๆ <laughs> แต่กลมๆดำๆนั้นไม่ใช่ลูกมะละกอนะคะเพื่อนๆ น้องหอยทั้งนั้นเลยดู โอ้ย อะไรจะเยอะขนาดนี้ ดู มะละกอก็ออกดอกดีจัง ดู น้องหอยก็ โอ้ยเนาะ ดู น้องหอย โอ้ย ชีวิต <laughs> ชีวิตติดน้องหอย โอ้ย เยอะจริงๆ ดู ดูดูดู ไม่รู้กี่ตัวน่ะต้นเนี้ย นับ โอ้ มองด้านนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ออกมาทางนี้มา8แล้วนี่ยังมามีที่ลูกนี้อีกนี่9ต้นนี้9ตัวเลยค่ะ จะเยอะกว่าลูกมะละกอเราอีกนะ ขอบอกว่ามีน้องหอยทุกต้น <laughs> อันนี้ลูกยาวๆค่ะ โอ้ยสลับกันอะ มีลูกกลมๆแล้วก็ลูกยาวๆสลับกัน จะติดให้ไหมเนาะ ดูนาง โอ้ย ดู นู่น นู่น ปล่อยนางไปเถอะ คงไม่กินดอก คงไม่กินดอกกิน ไม่รู้ว่าเขาขึ้นมากินอะไรกัน งงอยู่นี่ ดูดูกิ่งก้าน ดูนั่น นี่นี่นี่อันนี้เรามาอัปเดตมะละกอหรือมาอัปเดตหอยทากก็ไม่รู้เนาะ มีแต่หอยทากนะ <laughs> โอ้ย ชีวิต หอยทากล้วนๆ เหมือนลูกมะละกอจะน้อยกว่าหอยทากนะ <sighs> ตอนนี้ยังไม่ท่วมหัวเลยหอยทากก็ขึ้นสูงสุดนั่นน่ะ ลูกก็ยังไม่ติดนะ มีแต่ตัวหอยทากเนี่ย ยังแค่เป็นดอกอยู่เลย ยังไม่ออกลูกอ่ะ โอ้นี่ <laughs> เขาเตรียมขุดหลุมแบบ จะเอากล้วยมาลงอีกแถวหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆนั่น ขุดหลุมรอไว้ละ ขุดหลุมจนฝนตกน้ำดินลงไปในหลุมแล้ว โอ้น้องไก่บ้านนู้นก็มาเขี่ยจัง <laughs> ชีวิต มันมีแต่อะไรเนาะนี่ ต้นนี้ก็ยังแค่เป็นดอกนะคะ แต่มีน้องหอยเยอะอยู่ เนี่ยน้องหอย ดู สรุปหอยเยอะกว่าลูกมะละกอของเรานะคะ <laughs> อยาก โอ้ยเนาะ อันนี้เราปลูกลงดินเนาะปลูกข้างสวนกล้วยนี่แหละ แล้วเราก็ปลูกมันด้วยนะคะ มันอันนี้คือมัน5นาที เนี่ยมัน5นาที ปลูกล้อมรอบไว้ <laughs> อันนี้คือมัน5นาที เป็นแถวไปนู่นนะคะ มีมัน5นาทีด้วย น้องไก่บ้านนู้นแอบมาคุยเขี่ยบ้านเราแล้ว ขยันเดินมาจัง ไก่เราก็ไม่ได้เลี้ยงนะคะ แต่น้องไก่มาน่ะ ดีที่ไม่ใช่เป็นผักเล็กๆเนาะ ถ้าผักเล็กๆก็คุยแบบกระจุยกระจายเนี่ย อันนี้เขามาแค่คุย <laughs> หาตัวแมลงกินนั่นแหละเนี่ย อันนี้คือมัน5นาทีเนาะ อันนี้คือมะละกอ เดี๋ยวพาไปดูตรงในล้อยางที่เราปลูกไว้ก่อนๆ ก็ติดลูกแล้วเหมือนกันค่ะ อันนี้ปลูกในล้อยางค่ะเพื่อนๆ โอ้ อยากจะบอกว่าก็ไม่พลาดน้องหอย มีน้องหอยอยู่ นี่ ต้นนี้ปลูกในล้อยาง แล้วก็ต้นนี้ก็ปลูกในล้อยาง นี่ค่ะ แล้วก็ยังมีอีก พาไปดู เนี่ยกระชายที่เราไม่ปลูก เอามาทิ้งแล้วเขาก็งอกเองนะ งามสุดๆ นั่นเห็นไหม ต้นทูน ที่เราถอนมาทิ้งเขาก็งอก ส่วนอันนั้นก็ไผ่นะคะ ดู ของที่งอกเองน่าจะงามกว่าที่เราปลูกอีกนะ นี่นี่นี่ <laughs> ชีวิตติดน้องหอยดู มะละกอที่สุกแล้ว <coughs> อุ้ย น้องหอยทั้งนั้น สุกแล้ว นู่นบนยอดนู่นก็ยังมี อุ้ย ยุงกัด โอ้ย ตรงนี้ยุงเยอะ ตรงนี้ก็ในล้อยางนะคะ ก็ออกดอกอยู่ แต่ไม่รู้จะติดลูกให้หรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้ในล้อยางอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับมะละกอของเรา ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ